สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Waraporn Wannachalermpon รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหก วันนี้จะมาทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับเด็กปฐมวัยช่วงอายุ สี่ถึงหก ปี โรงเรียนอนุบาลสารสายใยรัก เทศบาลเมืองเมืองแกลงพัฒนา เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ นะคะก็จะให้มาทดสอบกระโดดไกลกันก่อนที่เราจะมาทดสอบ ก็จะมาทดสอบกันก่อนเนาะเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตก่อนว่าให้ทำยังไง โดยเรานะคะจะยืนอยู่ตรงจุดเส้นสีขาว เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมอ่าเมื่อเราเห็นแล้ว เราย่อเข่ามานิดนึง โดยเราจะทำมือแบบนี้นะคะพร้อมไหมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกระโดดเข้าไปอึ๊บแบบนี้เลยอ่าเราไม่ได้ทำนี้ต้องทำได้ไหม ได้โอเคต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้น้องพีน้องพีมาเริ่มก่อนเลยอ่า อ่าน้องพีเขาชีค่ะ เอาเส้นสีขาว อ่าแล้วเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กระโดดโดดก่อนนะคะ อ่าพร้อมไหมคะน้องพี หนึ่งสองสาม อ่าเก่งมาก เก่งมากค่ะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้กระโดดอีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมไหม ต้นอ่าพร้อมไหมคะ หนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามกระโดด
ลงไป
เออ
เราจะไม่ดันแขนแบบนี้นะคะ
อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ อ่าต่อไปน้องอะไรคะเอเชียพร้อมไหม
อ่า ก็ถูกนะก่อน
อ่ะยืนยืนเส้นค่ะยืนเส้นแล้วขยับลงมา
เดี๋ยววันเสาร์ลูกจะไปเที่ยวบ้านโลมานะ
อ่าพร้อมไหมคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะ
ที่บ้านโลมา
โดดแล้วก็หยุดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
พร้อมไหมหนึ่งสองสาม อ่าหยุด อีกหนึ่งรอบนะคะอีกหนึ่งรอบนะ พร้อมไหม
เที่ยวบ้าน
สองสาม เอาใหม่เอาใหม่ ขยับ หนึ่งสองสาม อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่หยุดนิ่งอย่าไม่หยุดนิ่งอ่าเอาขยับลงมา
นั่งนิ่งๆ
ลงอีกนิดนึงนิดนึง ค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม อ่าเก่งมากแบบนั้นเลย ต่อไปน้องออเลน้องออเลค่ะ เรามาให้กำลังใจเพื่อนๆได้นะคะ น้องไอเดียมาให้กำลังใจเพื่อนๆก่อนค่ะ อ่าน้องน้องออเลเอาขาลง อ่า เป็นเส้นสีฟ้าให้แข็งแรงที่เราให้เยอะที่สุดก็คือเราให้เยอะที่สุดขาไปเลย ขาลงแบบนี้เอาเอาแบบนี้ ขยับลงมานิดนึง อ่า อ่าพร้อมไหมคะเราย่อตัวนิดนึงนะย่อตัวแล้วก็มือไปอย่างนี้เลยนะโอเคไหมคะ น้องไอเดลองน้องออเลลองนะคะ พร้อมนะ เดี๋ยวทำกับเพื่อน หนึ่งสองสามกระโดดเลยค่ะ อู้ เอาใหม่เอาใหม่ขาทั้งสองข้างไม่เท่ากันเอาใหม่นะอ่า เอาลองขยับลงมานิดอ่า พร้อมนะไปซ้อมกันนะขาทั้งสองข้างโอเคไหมคะอ่าหนึ่งสองสามกระโดด อ่าเก่งมากไหนดูซิ อ่าอีกรอบนึงนะคะอีกรอบนึง ไอเดียยืนอยู่ตรงนี้ขยับลงมาอีกนิดนึงค่ะอ่าพร้อมนะคะ จะนั่งมือสองข้างไป หนึ่งสองสามกระโดด อ่าเท่าไหร่เนี่ย นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะให้มาวัดหน้างอตัวกันนะคะเดี๋ยวคนแรกนะคะน้องไอเดีย เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะว่าเขาให้ทำยังไงโดยน้องพีอ่าน้องพีมามาให้เพื่อนเพื่อน ดูนะคะมาน้องพี เหยียดขาไปข้างหน้าตรงๆเลยค่ะ อืม ไปอีกค่ะนิดนึงอีกนิดนึงค่ะอืมแล้วก็นั่งตัวตรงตรงเลยเอาขาตรงๆอ่า อ่าตรงไหมตรงหรือยังอ่าต่อไปเดี๋ยวก็เอามือขึ้นมาแบบนี้อ่า แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะถ้าครูนับหนึ่งสองสามให้งอตัวเข้าไปเลยนะคะโดยเอาทั้งสองข้างให้เท่ากันนะโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคพร้อมไหม หนึ่งสองสาม โอ้เก่งมากน้องพีได้เท่าไหร่เนี่ย เอ็ดอ๋อ อ่าเดี๋ยวเอาอีกรอบนึงนะคะน้องพีอ่า ไอเดียเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะน้องไอเดียทำแบบนี้นะอ่าต่อไปทำมือทั้งสองข้าง อ่าพร้ ไหม พร้อมไหมคะ เดี๋ยวถ้าครูนับหนึ่งสองสามขยับไปเลยนะคะหนึ่งสองสาม อ่าโอเค ต่อไปค่ะน้องออเดย์ค่ะน้องออเดย์น้องพีไปนั่งที่ตรงนู้นก่อนนะคะ ตรงนี้เลย น้องเลยอ่าน้องออเดย์ทำเมื่อกี้เลยอ่าเหยียดขาทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะเหยียดขาตรงๆอ่า จากนั้นก็ อ่า เหยียดมือ อุ้ยอุ้ยไม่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 อันนี้ค่ะเอาขาตรงๆค่ะเอาขาตรงๆอ่าเดี๋ยวครูจะให้อันนี้เนาะ ขาตรงๆเลยนะพร้อมไหม เหยียดขาตรงยังเหยียดตรง นิดนึง พร้อมไหมคะเชียร์เพื่อนๆด้วยนะคะเชียร์เพื่อนออเดียได้มาหนึ่งสองสาม อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาไม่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 เอาแบบนี้เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวแค่เหยียดไปใช่ไหมคะให้ ซ้อมซ้อมกันหนึ่งสองสามไม่ต้องไม่ต้องเอาให้มันขึ้นไปข้างบนนะ เหยียบไปทีละนิดทีละนิดนะคะเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม อ่า แค่นี้โอเคเก่งมากเดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะ อีกรอบนึงนะทำแบบเมื่อกี้เลยครูจะให้ทำแบบอ่าขาขาตรงๆเหยียดขาตรงๆค่ะตรงๆอืม อืม อ่า พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม อีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะข้ามข้ามกัน โอเค มาต่อไปค่ะเดี๋ยวน้องไอน้องออเดย์ไปนั่งที่น้องพีเลยค่ะน้องไอเดีย น้องไอเดียทำได้หรือเปล่าอ่าน้องไอเดียเก่งมากต่อไปเอามือขึ้นมาทั้งสองข้าง อ่าเมื่อเราอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะนับหนึ่งสองสามเราก็ งอเข้าไปเลยนะคะเข้าใจไหมโอเคหนึ่งสองสาม อ่า อีกรอบนึงนะคะอีกรอบนึงนะมาเอาใหม่นะ สุดๆเลยนะคะสุดๆเลยนะไม่ต้องไม่ต้องเอาให้มันไกลที่สุดนะคะเอาเลื่อนไป ข้างหน้านะมา พร้อมนะคะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม เอาใหม่เอาใหม่เอาเราเราเอาก้มลงไปแบบนี้ใช่ไหมเอาให้มันตรงขึ้นไปแบบนี้ไม่ต้องเอา ไม่ต้องให้อันนี้ขึ้นไปนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวครูให้ทำใหม่อีกรอบนึงนะ อีกรอบนึงนะอ่ะพร้อมไหมขาดีๆค่ะ แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งงอนะอย่าเพิ่งงอหนึ่งสองสาม อ่า โอเคค่ะ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆค่ะต่อไปนะคะคุณครูนะคะจะให้มายกน้ำหนักนะคะด้วยเราจะยืนชิดแบบนี้ แล้วก็ นับแบบนี้หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทำพอจะทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมอ่าเดี๋ยวเราจะให้คนแรกเลยน้องไอเดียน้องไอเดียมาก่อนนะคะน้องไอเดียพร้อมไหมคะลูก เดี๋ยวครูจะเริ่มใหม่เนาะแป๊บนึงนะคะ พร้อมนะคะเดี๋ยวก่อนนะครูจะนับเอาเขาชิดนะหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาตรงก่อนตรงก่อนหนึ่งสองสามเริ่มค่ะหนึ่ง สอง สาม ช่องที่ตรงสี่ไม่ไม่ต้องอ่ะ ห้า หก เจ็ด สู้สู้แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่าเก่งมากสิบสี่ครั้ง ต่อไป น้อง น้องพีน้องพีมาค่ะน้องพีอ่าเรายืนตรงนี้ อ่า อ่าแล้วก็ถือไว้นะคะเขาชิดค่ะลูกเขาชิดเอาใหม่เอาใหม่เขาชิด เอานิดนึงเอาไม่ไม่ชิดกำแพงเลย ตรงตรงนี้อ่า อ่าโอเคเอาขานี่ยืนตรงดีๆอ่าพร้อมไหมคะพร้อมไหม มาคุณครูจะนับนะคะ พร้อมไหม หนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะ ยก หนึ่ง สองอ่ะสองแล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่หนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นอีกสิบเอ็ด ขึ้นเรียงอ่าโอเค เก่งมากค่ะต่อไปน้องออเดย์ค่ะน้องออเดย์ น้องออเดย์ยืนตรงโอเคมา เดี๋ยวคุณครูจะให้อันนี้นะมาพร้อมไหมคะพร้อมไหมอ่ะหนึ่งสองสาม มาพร้อมนะคะเดี๋ยวครูจะรับหนึ่งสองสามเริ่มเลยนะ หนึ่งสองสามเริ่ม ไม่ไม่ไม่เราเอาเอาแขนขึ้นยกเอาใหม่ หนึ่ง แบบนี้ค่ะยกขึ้นยกขึ้นแบบนี้หนึ่งแบบนี้นะคะโอเคไหม อ่ะพร้อมนะเอาใหม่นะเอาใหม่นะคะ หนึ่งเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามเอาไงเริ่มไม่ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อเอาเดียวเฉพาะแขนค่ะอ่ะก็ไปเริ่มยก หนึ่งยกขึ้น สอง ไม่ใช่แบบนี้เอาเอามือแบบนี้เอามือเอามือแบบนี้นะคะเริ่มแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หนึ่ง ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อเราเอาตรงๆค่ะอ่ะหนึ่ง สองแบบนี้นะคะเข้าใจไหม โอเคไหมคะเริ่มใหม่นะเริ่มใหม่นะคะเริ่มใหม่เอาใหม่เนาะเอาใหม่นะคะเริ่มใหม่เนาะโอเค เอาพร้อมไหมคะเอาแบบเมื่อกี้นะหนึ่งสองสามเริ่ม ยก
ไง
หนึ่ง
ตุ๊กตา
สองไว้ไว้ใกล้ๆตัว สามอ่ายก
ดู
สี่
เฮ้ยของเล่นมีด้วย
ห้า
ของเล่นของเล่น
หก เจ็ด แปด เก้า สิบยกยกขึ้นสูงๆเลยค่ะสู้สู้ไปไปอีก ยกแบบนี้เอ็ดอ่ายกอีกยกไหวไหม อ่ะพอแล้วค่ะอ่าเก่งมาก ค่ะต่อไปนะคะคุณครูนะคะก็จะมาทดสอบเด็กๆโดยการวิ่งเร็วนะคะโดยเรานะคะก็จะยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วก็วิ่งไปหาครูแก้มแบบเหมือนที่ตรงนั้นนะคะเป็นเส้นชัยของเราเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราก็คือจะเริ่มแบบนี้ อ่าเมื่อเราพร้อมแล้วนะคะเราก็หนึ่งสองสามแล้วก็วิ่งไป อ่าแล้วก็แบบนี้นะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะ พร้อมไหมคะ น้องพีพร้อมไหมคะ พร้อมอ่าเราเราเดี๋ยวให้น้องพีก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้น้องพีด้วยนะคะอ่าน้องพีน้องพีก้าวค่ะขึ้นมาหนึ่งก้าวอืม ก้าวที่คุณถนัดค่ะอ่าพร้อมไหมคะน้องพี คุณจับเวลาพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มอ๋อคุณครูจะเริ่มนับหนึ่งสองสามแล้วน้องพีก็ไปเลยนะคะโอเคไหมวิ่งให้เร็วที่สุดนะ พร้อมไหมคะ พร้อมหนึ่งสองสามไปเลยค่ะน้องพีสู้สู้เชียร์เพื่อนเลยค่ะน้องพีสู้สู้ เออเก่งมากต่อไป
ไอเดีย
ไอเดียอ่ะน้องไอเดียนะคะยืนอยู่ตรงนี้พร้อมไหมคะ
พร้อม
เดี๋ยวคุณครูจะนับหนึ่งสองสามนะคะ จับเวลาพร้อมไหมคะ ไปหาคุณครูแก้มเลยนะคะพร้อมไหมหนึ่งสองสามสู้สู้ไอเดียสู้สู้
พร้อม
ไอเดียสู้สู้ เอ๊เก่งมาก ต่อไปน้องออเดียน้องออเดียค่ะไปหาคุณครูแก้มนะคะวิ่งให้เร็วที่สุดนะคะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรามา ก้าวขาที่ถนัดนะพร้อมนะคะคุณครูจะนับหนึ่งสองสามเราวิ่งไปเลยนะโอเคไหมหนึ่งสองสามไปเลยค่ะ ออเดียสู้สู้ มาทดสอบลุกนั่งนะคะ โดยคุณครูจะจับเวลา สามสิบวินะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นทำตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนนะคะ โอเคไหมมาเริ่มเลยนะคะ ก็คือเราต้องนอน นอนแบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ นอนลงไปเลยแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ยกขาขึ้นแบบนี้ค่ะ อ่าอ้าแขนนิดหน่อยแบบนี้นะ โอเคไหมคะตั้งใจดูนะ
ตอนนี้มานั่งตรงนี้นะครับตอนนี้ตอนนี้มานั่งนี่ครับ
อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำมือแบบนี้
ตอนนี้นั่งตรงนี้นะครับ
คุณจะนับแบบนี้หนึ่ง
วันนี้ครูก็จะมาสอนการงอตัวนะครับนักเรียน
อ่าจากนั้นเราก็ลง แล้วเราก็ขึ้น
เอาขาเอาเอาเท้าเหยียบ
สอง แบบนี้นะคะโอเคไหม
อันนี้นะครับ
ทำได้ไหมคะ
แล้วก็เอามือวางไว้บน
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ น้องพีก่อนนะ อ่า น้องพีมาเลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องพีก่อน
ครับ ตอนนี้งอตัวเลยนะครับงอ
อ่าน้องพีมาเลยค่ะ
ก้มลงไปเลย แล้วก็ดันอันนี้
อ่า น้องพีนอนเลยอ่า
ไป เลย
เอาแขนตรงๆ
ได้เลย
น้องพีขยับมาอีกนิดนึงค่ะ
ดันตัวลงไปได้เลย
อ่า
ครับ
น้องพีจะอ้าน้องพีนะคะ
ดัน
อ่า ต่อไปเอาขาขึ้นนิดนึงเอางอขาค่ะอ่า
ดันมือ ตอนนี้ ตอนมา
เดี๋ยวคุณครูนะคะ
ดัน
ก็จะให้
ไป
ทำมือแบบนี้นะทำมือแบบนี้แล้วหนูก็ลุกขึ้นอ่า
ก้มแล้วก็เอามือ แล้วก็ดันมือได้ไหมครับ
แบบนี้ เดี๋ยวคุณครูจะนับแบบนี้หนึ่งนะคะ
โอเค
โอเคไหม โอเคไหมคะ อ่า เริ่มใหม่ได้เลยค่ะ อ่า น้องพีพร้อมไหมคะ อาขานะ อาขาพร้อมไหม พร้อมไหมคะ พร้อมนะ เดี๋ยวคุณครูจะนับหนึ่งสองสามแล้วก็เริ่มเลยนะคะ โอเคนะคะ โอเค มาทำมือก่อน อ่า พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นเลยค่ะ หนึ่ง ลง ลงเลยค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ สอง อ่า ลง ลุกเลยค่ะ ไม่ ไม่ทำมือแบบนั้น เอาใหม่ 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 ไม่ทำมือแบบนั้น จะให้ลุกขึ้นมา เอาใหม่นะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องพี่เอาใหม่นะ หนึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม ลุกเลยค่ะ หนึ่ง อ่า เก่งมาก ทำมือแบบนี้นะคะ นอนลงไปค่ะ นอน อ่า ขึ้นมาอีก สอง เก่งมาก ลุกมาอีกค่ะ นอน อ่า ขึ้นมาค่ะ สาม นอนลงไปค่ะ อ่า จากนั้นนอนเรื่อยๆเลยค่ะ ขึ้นมาค่ะ อ่า สี่ นอนลงไปค่ะ ขึ้นมาค่ะ ห้า อ่า เก่งมาก ห้าครั้ง น้องพีทำได้ห้าครั้ง โอเค ต่อไปค่ะ น้อง น้องอะไรก่อนดี อ่า น้องไอเดียมาก่อนมาค่ะ น้องเดียนั่งที่เดิมนะ น้องไอเดียทำยังไง อ่า นอนลงไปเลย ดีค่ะ ตรงๆค่ะ ตรงๆ อ่า โอเค อ่า งอขาขึ้นนิดนึงค่ะ งอขาขึ้น อ้าขานิดนึง อ้าขาก่อน อ้าขาก่อน พร้อมไหมคะ พร้อมไหมเดี๋ยวครูถามก่อนพร้อมไหมคะ ถ้าครูนับหนึ่งสองสามให้เริ่มเลยนะโอเคไหมโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เอาเอามือแบบนี้เอาใหม่เอาใหม่เอามือขึ้นแบบนี้อ่าแล้วก็ขึ้นแบบนี้ อ่าแบบนี้นะคะโอเคไหมอ่าเอาใหม่นะ เริ่มใหม่นะหนึ่งสองสาม หนึ่งอ่ะเก่งมาก สองอ่ะเก่งมาก สามเก่งมากค่ะ สี่เก่งมากค่ะ ห้า เก่งมาก หก เจ็ดโอ้เก่งมาก แปด เก้า สิบอ่าเก่งมากปรบมือให้ตัวเองต่อไปน้องออเดย์มาค่ะอ่ะมานี่ก่อน มาค่ะน้องไอเดีย น้องไอเดียมานั่งตรงนี้ อ่าน้องไอเดียขยับมาค่ะขยับมาใกล้ๆคุณครู อ่านอนลงไปเลยน้องออเดย์ทำแบบนี้นะโอเคไหมอ่ามา ใช่ทำเหมือนไอเดียนะคะไอเดียเป็นกำลังใจให้น้องออเดย์นะคะอ้าขา อ้าขาอ้าขาค่ะอ้าขาอ้าขา เอาเอาแบบตรงๆเลยนะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้ขึ้นมาอ่ะลองขึ้นมาก่อนลองขึ้นมาก่อนหนึ่งสองสาม อ่าแบบนี้เมื่อหนูขึ้นมาเสร็จแล้วตรงนี้ใช่ไหมคะหนูเสร็จแล้วใช่ไหมหนูแตะตรงนี้เสร็จแล้วหนูก็นอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปค่ะ อ่าแล้วหนูก็ขึ้นมาอีกรอบนึงโอเคไหมทำได้ไหมคะ พร้อมไหมคะครูจะนับหนึ่งสองสามแล้วก็เริ่มนะอ่ะอ้าขาก่อนอ้าขาอ้าขาอ้าขานิดนึงอ่าพร้อมไหมคะ เป็นกำลังใจให้น้องออเดย์นะคะหนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะ หนึ่งอ่า อ่า ขึ้น สอง สามสาม ห้า หก เจ็ด นอนสุดๆเลยค่ะสุดๆเลยอ่า แปด เก้าสุดๆเลยนะ สิบอ่าเก่งมาก อ่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูนะคะก็จะให้มา
ลิ้นละลอง
วิ่งเก็บของแล้วก็วิ่งอ้อมหลักนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะสาธิตก่อนก็คือเด็กๆต้องยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็หันหน้ามาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะจากนั้นเราก็วิ่งเก็บของตรงนี้
ไม่เอาลิ้นมันสกปรก
แล้วก็มาทางซ้าย แล้วก็วิ่งตรงนี้ต่อ มาเก็บไว้ตรงนี้แล้วเราก็วิ่งอ้อมหลักไป จากนั้นเราก็วิ่งกลับมาอ้อมหลักเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ พอจะทำได้ไหมคะ ได้
เสร็จแล้ว
ให้คุณครูก่อนน้องพีก่อน
มาเสร็จแล้ว
ไอเดียก่อนก็ได้อ่ะ ให้ไอเดียก่อนนะคะเดี๋ยว
มาเสร็จแล้วดูสิ
ไอเดีย ไอเดีย
มาดูเสร็จแล้ว
เดี๋ยววิ่งวิ่งอ้อมที่เราส่วนสูงนะคะ วิ่งอันนั้นมาเก็บใส่ตรงนี้เดี๋ยวก่อน แล้วก็ตรงนั้นแล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็วิ่งไปซิกแซก
ทำไมหล่อ
แล้วก็วิ่งอ้อมกลับมาเข้าใจไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะนับนะคะ หนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะ
ใหญ่
วิ่งซิกแซก วิ่งซิกแซกซิกแซกกลับโอเค ต่อไปใครจะเริ่มน้องพีค่ะน้องพี อ่าน้องพีค่ะเอาเหมือนที่เรานั่ง เพื่อนคุณทำเลยนะคะ เอาแบบเร็วๆเลยนะคะ น้องเร็วๆนะที่เราตรงนี้ ก็ตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็วิ่งอ้อม พร้อมไหมคะ
เร็วๆ
อ่าน้องออเดย์ต่อค่ะน้องออเดย์มาเลย
จะทำผม ไหนลงมาลองทำผมยาวนี่ไหน
อ่าน้องออเดย์เห็นเพื่อนแล้วใช่ไหมคะเพื่อนเราเอาของตรงนู้นมาไว้ตรงนี้แล้วก็
เห็นไหม เดี๋ยวลงมาดู
มาไว้ตรงนี้นะคะ
มาดูลูก
พร้อมไหม คุณครูจะนับนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ น้องออเดย์
อะไรเนี่ย เฮ้ย
ที่ค่ะวิ่งวิ่ง เก่งมาก ค่ะต่อไปนะคะคุณครูนะคะก็จะมาชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงให้กับเด็กๆนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูขอเชิญได้เลยนะคะก็คือน้องพีค่ะ ขึ้นเลยค่ะน้องพี อ่ะน้องพีนั่งขึ้นเลยค่ะลูก สิบหกจุดศูนย์ห้าสิบหกจุดศูนย์ห้า โอเคต่อไปนะคะคุณครูก็จะมาวัดส่วนสูง แถวตรงนะคะแถวตรงแถวตรง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปจับมือดูค่ะลูก เข้าไปช่วยช่วยอีกนิดนึง ตรงแถวตรงเงยหน้าแถวตรง โอเคค่ะจบแล้ว อ่าน้อง เอาไปนั่งที่ต่อไปค่ะน้อง น้องไอเดียค่ะนั่งนั่งลงเลยค่ะลูกนั่งลง น้องไอเดียให้นิ่งๆนะคะลูก สามสิบเจ็ดจุดหกศูนย์แป๊บนึงนะ อ่าต่อไปไหนดูซิ พูดเลยค่ะลูก โอเคแบบนี้แหละลูก อ่า โอเคค่ะไหนลองเดินให้ดู หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ ร้อยสิบ โอเคค่ะนั่งเลย มาค่ะน้องโอเด เด เอาลูกไหนห้าชี้ สิบห้าจุดสองศูนย์ อ่ายืนตรงนี้ต่อ ยืนฝั่งยืนฝั่งทางไหน อ่ายืนนิ่งๆนะแถวตรง ตรงไหม อ่าโอเค หนึ่งร้อยหกเจ็ดโอเคค่ะได้แล้ว หนึ่งร้อย เจ็ด